ก็จริงๆอย่างแรกเลยก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็ เหมือนรู้คิว
จ้าเลย
ก็จริงๆนะครับรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมาถึงตัวเรายังไงบ้าง
ในรูปแบบไหนบ้างฟิล์ม
มันมีผลกระทบอะไรกับเราเลย
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะตามแฮชแท็ก ก็ไม่มากก็น้อยกับในส่วนของผลงานของเรา
มันจนมันประดังประเดไหมสำหรับ ในรูปแบบของฟิล์มที่ฟิล์มเจอมา
ถ้าถาม ก็เยอะพอสมควรครับเอาจริงๆแล้วเพราะ ก็ได้ตามอ่านแล้วก็ผมรู้สึกว่าเราเองก็เข้าใจความรู้สึกของหลายๆฝ่ายด้วยใช่ครับ
หลายๆฝ่าย เพราะอย่างของใหม่นี่ถึงขั้นที่แบบเอ้ยใหม่ต้อง มันกระทบกระเทือนทางจิตใจเลยถึงขั้นต้องแบบเอ้ยต้องไป จุดหาทีมกฎหมายคุณอย่างนี้ต้อง
ผมว่าอันนั้นก็เป็นในเรื่องส่วนตัวของทางวิการเนาะผม ก็คิดว่าเขาก็น่าจะได้รับผลกระทบทางจิตใจค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับ
แต่ทีมโดนมากน้อยขนาดไหนอะ กับคอมเมนต์ที่มาแบบว่าบางทีไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยตั้งใจที่จะมาถล่มเราอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องอย่างแรกเลยขอจริงๆต้องพูดว่าขอขอบคุณจริงๆที่เข้าใจผมเพราะว่า feedback ที่เข้ามากับผมก็ไม่ได้หนักหนามาก
อ่า
แล้วก็หลายๆคนก็เข้าใจ ก็มีที่เห็นเกิดแต่กับผม
เกิด แต่กับฟิล์ม
เกิดแต่กับผมใช่ครับ ก็ในส่วนของผมก็เป็นนักแสดงเนาะเราก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักแสดงถ่ายทอด ตัวละครออกไปอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
พอเกิดเรื่องแล้วทีมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานเบื้องหลังนะฮะว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็มีครับมีโอกาสได้พูดคุยครับ ก็ ในส่วนนั้นก็ขอให้เป็นทางผู้ใหญ่แล้วก็ทีมเป็นคนพูดดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รู้ in detail มากขนาดนั้น
อย่างพี่พันธ์ออกมาบอกว่าต่อไปงานของทางช่องวันหลายๆเรื่องต่อไปจะไม่ใช้กับ สัตว์จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยทางส่วนตัวฟิล์มคิดยังไงครับ
ผมก็รู้สึกดีนะครับที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราจะได้ เลิกเบียดเบียน สัตว์ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นงูเป็นน้องแมวหรือน้องหมาใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น ทางร่างกายทางจิตใจก็อย่างที่รู้กันว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเราแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกที่รับรู้ได้แล้วก็มีความเจ็บปวดทรมานไม่ต่างจากเรา ก็รู้สึกดีที่ได้ยินแบบนั้นครับ
แต่ใน part ของฟิล์มเองหลายคนก็สงสารเรา เพราะมันประดังประเดประดังทั้งในช่วงเวลาไม่กี่เดือน
เนี่ย ร้องไห้ร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้แล้วนะ ครับก็ผมก็ถือว่า มันถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วกันครับก็เกิดตอนนี้ก็ดีก็ผมว่าก็ทำให้ทุกฝ่ายได้ aware ในส่วนนี้มากขึ้น
พี่รู้สึกไงว่าหลายคนน้อยใจแทนเรา ว่าเรื่องมันไม่เรื่องมันไม่ได้
ว่ามัน ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
แต่ว่า
แต่มันก็โดนโยงมาถึงเรา
อะไรก็คือ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับก็ เราอย่างที่ผมพูดไปผมก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เต็มที่ที่สุดแล้วเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แต่ว่า ก็ขอบคุณจริงๆที่ทุกคนรักแล้วก็เห็นความตั้งใจของเราจริงๆแต่ว่าในส่วนอื่นๆที่เราควบคุมไม่ได้เราแก้ไขไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ เดี๋ยวผมไปมูไปไหว้พระขอพรแล้วกันครับ
ไปเช็คดวงบ้างไหมช่วงนี้ไปเช็คดวงบ้างไหม
แสดง
อาจจะดวงตก
อาจจะดวงตก
ดาวย้ายเหรอ
ดาวย้าย
ดาวย้าย
เหมือนปีหน้าดาวจะย้ายออกไปลาหูออกสักที
เออ
โหนได้ดูของตัวเองหรือเปล่าล่ะ ใช่ได้เชื่อ ได้ดูโหน
ไม่ได้ดูครับแต่ว่า มันต้องมาแหละมันต้องมี สักเรื่องแหละสักปีแหละเป็นของเรา
แต่ว่าคือตั้งเป้าว่าจะไปรดน้ำมนต์ไปอย่างนี้หน่อย
ก็คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าก็คือทำบุญเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีโอกาสก็เข้าวัดเข้าวานะครับเห็นแบบนี้ก็งานบุญก็ไปนะครับ
อ่าจ้ะ
ก็เข้าวัดเข้าวาก็มีโอกาสก็ไปทำเรื่อยๆครับ
จริงๆคิดว่าดราม่าที่เกิดขึ้นมันมีผลต่อเรตติ้งของละครที่มันเหลืออีก4 EP
หมายถึงแม่
ไม่อยู่ยังอยู่
หยัวพูดตรงๆก็มีครับ ก็มีไม่มากก็น้อยอย่างที่ ทุกคนได้ทราบกันก็มีหลายๆคนที่รับไม่ได้ก็เข้าใจได้ในส่วนนี้
อืม
ว่าโอเคเขารับไม่ได้กับการกระทำอันนี้ก็คือไม่ติดเลยที่ผมอย่างที่ผมเคยพูดไปเหมือนครั้งก่อนนั้นคือใครที่ไม่สะดวกใจที่จะดูเราก็เข้าใจเขาไม่ตำหนิและไม่ต่อว่ากัน
ก็คือเคารพ
เพราะผมเคารพมากผมเคารพในการตัดสินใจของคนดูมากถ้ารู้สึกว่าเรตติ้งมันตกเพราะรู้สึกว่ารับไม่ได้จริงๆมันก็คือจิตใจของเขาอะ
แต่สิ่งที่เราพยายามทำมาเราเสียดายไหมว่าสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปกับเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้อาจจะมีผลกระทบกับเรตติ้งของละครอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าใจจริงๆ ถามว่าเสียดายไหมผมก็พูดตรงๆว่าผมก็รู้สึกเสียดายเพราะว่า ก็รู้สึกว่าตัวเองตั้งใจทำ เรียกว่าก็เต็มที่ที่สุดแล้วตั้งแต่เคยทำงานมาไม่ว่าจะในหลายๆเรื่องในการแสดงเองก็ตามในส่วนของการเปลี่ยน body ตัวเองก็ตามลดน้ำหนักทุกอย่างก็ทำมาเพื่อในส่วนนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น ผลงานดีๆ ออกไปได้เห็นความตั้งใจของเราแล้วก็คิดว่า มันไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่ตั้งใจทำงานนี้
อืม
ตัวเลขของมันใน rate ตัวเลขของมันในตัวเรตติ้งมันลดลงเยอะจริง
ก็ ไม่มากไม่เยอะมากครับใช่
ไม่เยอะไม่มาก ไม่รู้สึกว่าแต่ว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆเพราะว่า
เออ
มีส่วนหนึ่งที่เขาเฮ้ยเขาตั้งใจที่เขาอยากสนับสนุนเราในการ support เรื่องนี้
ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณจริงๆขอขอบคุณที่เข้าใจใน part ของการทำงานของนักแสดงจริงแล้วก็ขอบคุณที่ ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของพวกเรามันไม่ใช่แค่ผมที่ตั้งใจทำงานนี้เพราะว่า ผมได้เห็นนักแสดงคนอื่นๆก็เรียกว่าถวายตัวเพื่องานชิ้นนี้ไม่แพ้กันไม่ใช่แค่ผม
อยากให้ฟิล์มบอกว่าอีก4 EP ที่เหลือมันจะยังไงบ้าง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายคนรู้สึกว่าก็อยากติดตามให้จบ
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับว่า ถ้าใครสบายใจก็ดูนะ ก็มันสนุกแล้วมันก็จะสนุกขึ้นเรื่อยๆถ้าผมพูดในมุมของ จัสนักแสดงหรือคนทำงานจริงๆแล้วความเข้มข้นของมันก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นการ สำหรับผมมันเป็นการเปลี่ยนบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตัวเองครั้งแรกเนาะ แต่ส่วนใครไม่สบายใจก็ไม่ดูก็ได้เราเข้าใจในความสบายใจของคนดูก็อย่างที่ได้พูดไปตั้งแต่ตอนแรก
อย่าง EP ที่เหลือนี่ต้องแบบว่ากลับไปรื้อดูไหมว่ามีอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างใน
อันนี้เป็นผมว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพราะว่ามันเป็นในส่วนของทีมตัดต่อเนาะเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ในส่วนนั้น
ในกลุ่มเพื่อนๆนักแสดงให้กำลังใจกันยังไงครับเพราะทุกคนทุ่มเทกันมากเลยนะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเราได้เห็นความตั้งใจของเขาเขาก็คง เขาถวายตัวเพื่อเรื่องนี้จริงๆอ่ะ แล้วก็เห็นหลายๆคนได้รับ กระแส ที่ค่อนข้าง มีผลกระทบต่อจิตใจก็ มีการพูดคุยกันให้กำลังใจกัน
เหมือนน้ำตาเมื่อกี้เราก็ อยากระบาย
ความในใจออกมา
อยากรู้สึกแบบว่าให้มัน
ก็ มัน
สบายใจขึ้นไหมแบบว่า
จริงๆไม่คิดว่าตัว
ก็
จะ
เองจะต้องมานั่ง ร้องไห้กับเรื่องอะไรเรื่องแบบนี้นะมัน ผมแค่เสียดายความตั้งใจของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นๆที่ แม้ว่ามันจะไม่นานมากแต่มันเป็นละครที่เราทุ่มเทอะไรหลายๆอย่างมากแลกมาด้วย สภาวะจิตใจตอนทำงานแลกมาด้วยการ ร่างกายที่มันทรหดกว่าเรื่องอื่นๆมากๆก็แค่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเราตั้งใจแค่ไหนแค่นั้นเองครับ
แต่ทุกคนก็เห็นความทุ่มเทของฟิล์มจริงๆนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกไปผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่คนดูเห็นความตั้งใจของผมแล้วก็ ของนักแสดงคนอื่นๆด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผมที่ตั้งใจทำงานชิ้นนี้
อย่างเรานี้เจอแรงขนาดที่แบบเหมือนมีความคิดอยากจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยยังคุณเองไม่ได้เจอแรงขนาด
ส่วนตัวเองไม่
ไม่ถึงขนาด
ส่วนตัวผมไม่ เรียกว่าโชคดีดีกว่าครับที่แบบแฟนๆเข้าใจแล้วก็ เป็น feedback ที่เป็นการให้กำลังใจซะส่วนใหญ่ใช่ครับ
มีโอกาสได้พูดวันนี้มีความรู้สึกสบายใจใช่ไหมฟิล์มกับความรู้สึกอัดอั้นภายในของเรา
ก็รู้สึกดีต้องจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่แบบ ตรงนี้มันเหมือนเป็นที่ที่แบบ ให้ได้พูดความในใจว่าแบบ เฮ้ยเราไม่ได้รู้สึก นิ่งนอนใจหรือไม่รู้สึกอะไรเลยคือแบบ ผมเองก็เป็นคนเลี้ยงแมวเหมือนกันมันก็รู้สึกแย่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เหมือนได้พูดออกไปครับมันก็ ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆคนที่เห็นความตั้งใจของผมแล้วก็ของคนอื่นๆด้วยที่ทำงานชิ้นนี้ ก็ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับฟิล์ม
จ้า
ครับ
อ่ะเรียนแล้วค่ะ
อ๋อนี่ไง
อีก สองวันไหนไหนไหนก็ไหนไหนก็ทำว่าแล้วก็ ไปเปลี่ยนอารมณ์ไม่ถูกเลย
อ่ะ
ฮึบอีก2วันนะครับบัตรแฟนมีตของผมจะขายแล้วนะครับก็วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็
ชื่อแฟนมิตว่างานชื่องานว่า
แฟน ฟิล์ม fan meeting คือสติหลุดไปหมดแล้ว ขอบคุณมากครับก็ขอฝากแฟนมีตด้วยนะครับส่วนอย่างที่บอกไปว่าใครสะดวกใจที่จะดูละครต่อก็ดูนะครับใครไม่สะดวกใจก็เข้าใจได้จริงๆก็ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับ